สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเกี๊ยวหมูลุยสวน เอาละค่ะ วันนี้เจ๊มาแจกสูตรอาหารอร่อยๆอีกแล้ว แต่วันนี้ขอเป็นอาหารทานเล่นกันสักหน่อย ใครเคยทานเกี๊ยวซ่าอาจจะไม่ชอบความเลี่ยน วันนี้เจ๊เป็นสูตรลุยสวนค่ะ ราดน้ำจิ้มแซ่บๆ แค่นี้ก็ทานได้แล้ว ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้และเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงภาชนะที่เตรียมไว้ก่อน ตามด้วยเกลือ จากนั้นก็คนให้แป้งและเกลือผสมกันได้เลยค่ะ คลุกๆจนกว่าจะเข้ากันดี จากนั้นก็ตามด้วยน้ำใบเตยร้อนๆเทลงไป จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ เมื่อสีแป้งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็นวดแป้งต่อได้เลย นวดให้ข้าวเหนียวและกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะจนเข้ากันดีเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำแป้งไปพักไว้ก่อน สามสิบ นาที แล้วมาทำไส้กันค่ะ ใส่หมูสับลงไปตามด้วยน้ำมันงา ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำป่น ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แครอทหั่นเต๋า ต้นหอมซอย กระเทียมสับ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้ไส้เกี๊ยวของเราเนี่ยเข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมไส้ของเราเข้ากันดีแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำแป้งอเนกประสงค์โรยให้ทั่วๆเขียง แป้งเกี๊ยวของเราจะได้ไม่ติดเขียงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆรีดแป้งให้บางๆได้เลย รีดให้เป็นแผ่นใหญ่และบางดีค่ะ นำพิมพ์กลมมากดให้เป็นทรงกลมดีนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาวางไส้หมูลงไป ทาน้ำเปล่ารอบๆค่ะ ทาให้รอบตัวแผ่นแป้ง จากนั้นพับสองด้านเข้าหากัน จับจีบให้สวยงามตามใจเลย ทำให้ครบทั้งหมดจากนั้นนำไปพักไว้ก่อนค่ะ วางเกี๊ยวลุยสวนลงไปบนหม้อนึ่ง ปิดฝาและนึ่งทิ้งไว้ สิบห้า นาที เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วเปิดฝาเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเกี๊ยวหมูลุยสวน หมูนุ่มๆอวบเต็มคำเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มสองสีสุดแซ่บบอกเลยว่าอร่อยแซ่บลืมเกี๊ยวแซ่บแบบเดิมๆไปเลยละค่ะ อย่าลืมเอาไปทำทานแล้วส่งรูปมาอวดกันบ้างนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ